องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกประเทศไทยจัดงาน Happy Meat Happy Me สัตว์อยู่ดีคนอยู่ได้ เชิญชวนคนไทยชมนิทรรศการเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้บริโภคในการเลือกบริโภคอาหารที่ปลอดภัย
ทางองค์กรเพื่อสัตว์แห่งโลกเนี่ยจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ ส่งเสริมให้คนตระหนักนะคะถึงที่มาของอาหารของเราที่เป็นเนื้อสัตว์ว่า มาจากแหล่งผลิตที่ไหนยังไงทางออกในการที่จะช่วยเหลือสัตว์แล้วทำให้เราสุขภาพดีด้วยเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็เรามีกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง อีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกว่า Digital Interactive
แล้วเรามาดูกันได้เลยว่า สัตว์ที่อยู่ใน welfare ที่ดีกับสัตว์ที่อยู่ใน welfare ที่ไม่ดีมันเป็นยังไง แตกต่างกันขนาดไหนวันนี้เนี่ยเราก็ได้มีแฟชั่นโชว์เปิดตัวงานแล้วนะคะ เสื้อผ้าที่ทำจากน้องโอ๊ตจาก Safe Studios ค่ะว่าเอาชิ้นเก่าเนี่ยมาทำเป็นเสื้อผ้าชิ้นใหม่ ซึ่งอยากจะสะท้อนให้เห็นว่าสัตว์ฟาร์มมีอะไรบ้างวันนี้ถึงวันที่ 23 ตุลาคมนะคะ ที่สามย่านมิตรทาวน์
บริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดศูนย์การค้าสยามพารากอนร่วมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์และภาคเอกชน จัดงานนิทรรศการคิดถึงสมเด็จย่าครั้งที่ 25 และ 50 ปีมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง เพื่อร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
นิทรรศการคิดถึงเสด็จย่านะคะปีที่ 25 ที่สยามพารากอนเนี่ยเราทำเรื่อง 25 ปีของเจ้านายของเรานะคะให้คนเนี่ยสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ คือเริ่มต้นตั้งแต่ 50 ปีของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงด้วย เกี่ยวกับการปลูกป่าปลูกคน คือให้โอกาสคนที่อยู่ในท้องถิ่นห่างไกลจากความเจริญเนี่ยได้พัฒนาตัวเอง คือแทนที่จะปลูกฝิ่นก็ปลูกกาแฟ มีครัวตำหนัก ซึ่งชาวบ้านก็ส่งผลิตผลมาให้เรา แล้วเราก็สามารถที่จะแปลออกมา ขายต่อได้ มีการเย็บปักถักร้อยนะคะของชาวเขาเองมาเที่ยวมาชมได้ แล้วก็มาเรียนรู้จากที่นี่
ตั้งแต่วันนี้จนถึง 24 ตุลาคมนี้ ณ แฟชั่นฮอลล์ชั้น 1 ศูนย์การค้าสยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่จัดกิจกรรมเปิดโปรเจกต์ระดับโลก Sneakers Killer และสยามเซ็นเตอร์ XJB Be Yourself The First Exhibition in Bangkok โดยงานเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้
ยินดีมากที่ได้มาร่วมงานกับทางสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ มา ออกแบบตัว artwork แล้วก็ช่วยตกแต่งภายในศูนย์ครั้งนี้ก็ งาน Sneaker Killer ก็รู้สึกดีใจมากครับ ได้ออกแบบเป็นตัว artwork หลักนะครับ ก็จะมีตัว character ทั้งหมด 5 ตัว แต่ว่าตัวเด่นที่สุดก็จะเป็น Poor Boy นะครับ เป็นลิงขนสีขาวทำเป็น standee หรือเป็นตัว die-cut อะไรต่างๆ วางทั่วสยามเซ็นเตอร์แล้วก็สยามดิส เดินชมได้เลยครับ มีตั้งแต่ สักประมาณ 2-3 ชั้นอะไรเงี้ยได้กึ่งกึ่งแกลเลอรี่เนาะมีศิลปินหน้าใหม่มา โชว์ผลงานกันแล้วก็ขายเดินดู Exhibition หรือว่าจะมาช้อปปิ้งรองเท้าในงานที่งาน Sneaker Killer หรือ จะไป ช็อป สินค้าที่เป็น merchandise ของงานก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าเกิด ใครสนใจงานศิลปะก็สามารถซื้อเพื่อนำ เงินรายได้ที่ได้เนี่ยไปสมทบทุนมูลนิธิต่อไปนะครับ ก็มีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ก็เชิญชวนทุกคนมาสนุกกันนะครับ
สำหรับงาน Sneakers Killer ณ สยามเซ็นเตอร์ เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคมนี้ และสยาม Discovery ถึง 6 พฤศจิกายนนี้ ส่วนงานสยามเซ็นเตอร์ XJB Be Yourself The First Exhibition in Bangkok เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 พฤศจิกายนนี้ ณ ชั้น M สยามเซ็นเตอร์